รวมทั้งสี่เป็นแม่ด้วย มันเกิดอะไรขึ้น เพราะใจคนกลายเป็นสัตว์ อะ เพราะไม่มีศีลไง โอ้ยจะอยู่กันยังไงล่ะนี่ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ ศีลนี่แหละคนนี่แหละคือโลคือโลกาคือโลก ไอ้ผัวนี่ก็สลบ เห็นเห็นเห็นกิ๊กคนที่สี่แทงเมียตายแล้วไอ้ผัวนี่สลบทำกับฉันได้ยังไง โอ้โห ฮะ มันลุ่มหลงกันขนาดนั้นนะ ขนาดเขามีชู้นะ ไม่ใช่มีคนเดียวนะมีสี่ด้วยนี่นี่เฉพาะเปิดเผยตัวนะกูว่ามีเยอะกว่านี้ ฆ่ากันตายแทงกันตายแต่ละวันเกิดสาเหตุจากอะไรจากราคา อะ ผู้ชายก็มีเมียอยู่แล้ว ผู้หญิงก็มีผัวอยู่แล้ว เพราะอะไรล่ะศีลกาเมไหมศีลห้าไม่มี มึงว่าอันตรายไหมล่ะมึงธรรมดานะไม่ศีลเนี่ย คุณภาพอานุภาพของศีลลองมึงไม่มีศีลสิ มันจะทำลายคนขนาดไหน ศีลนี่แหละเป็นเกราะป้องกันเป็นของเลิศ แต่คนกลับไม่สนใจ ของเลิศกลับไปเอาของสกปรกโสมม ฮะ ไปเพลิดเพลินกับสัญญาอารมณ์พวกนี้ ฮะ อย่าไปว่าแต่อายุอย่างนี้นะ มันไม่ไว้หน้าหรอกกิเลสเนี่ย จะบอกให้ พูดให้กำลังใจคนพวกนี้หน่อย <laughs> ยังมีหวังแล้วล่ะ เห็นไหมยายคนหนึ่ง แกเหมาตุกๆไปหาซอยนะเจอ ลงปุ๊บลงรถตุกๆจะเดินเข้าซอย พวกคนแถวนั้นห้ามยายอย่าเข้าไปนะซอยนี้ แม้แต่คนแก่อะไรมันก็ ข่มขืนหมดนะโอ้โหอย่าห้ามยายเลย เสียรถค่าเหมารถไปหากว่าจะหาซอยนี้เจอแกบอก <laughs> อย่างนั้นเลยเหรอ เออ มา ขาดศีลขาดความละอายขาดหิริโอตตัปปะ นะ อะหน้าด้านหน้าทน อะ ไม่ไว้หน้าใคร ไม่รู้จักพอถมไม่เต็มตัณหาบอกแล้วไง ฮะ แล้วจะให้ใครไว้ใจล่ะ ไม่ตัวเองก็ยังไม่เคารพตัวเองไม่ศรัทธาในตัวเองเลยไหมความเสื่อม เสื่อมทรามเลยล่ะทีเนี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ย ฮะ ความเป็นคนก็สูญสิ้นไปกลายเป็นเดรัจฉานเป็นสัตว์นรกไป ฮะ มา ฮะ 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 นี่ต้องนำออกมานะศีลธรรมเอามา ธรรมโอสถมารักษา อะ มารักษาโรคพวกนี้ โรคของกิเลสตัณหามียาขนาดเดียวนี่แหละ คือยาพระพุทธเจ้าธรรมโอสถที่จะแก้โรคจิตประเภทนี้เนาะ มา ไม่ชีเท่าไหร่แล้วเนี่ย ร้อยแปดสิบกว่าแล้วเหรอ สามร้อยแปดสิบสี่โอ้โห ยังขาดอยู่ขาดอยู่สิบหกคน พอครบสี่ร้อยเนาะ กูว่าสี่ร้อยพอดีอะเนาะ สี่ร้อยก็ปิดรับ เนาะ มีมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ฮะ เปลืองมิดโกน พระก็สามร้อยแปดสิบกว่าเอ้ยสองร้อยแปดสิบกว่าเนาะรวม รวมรวมแล้วก็ประมาณเจ็ดร้อยเนาะเจ็ดร้อยโยมอีกสองร้อย เก้าร้อยนะเก้าร้อยเก้าร้อยกว่า ฮะ มา เนาะ อย่าให้เกินพันนะ เตือนกูบ้างนะ ตอนแรกกูบอกว่าห้าสิบก็พอไม่ชี ต่อมาก็มาอีกกูบอกว่างั้นก็ร้อย ไม่เกินร้อยนะ ถ้าไปถ้ามาร้อยห้าสิบ อ่ะ นี่เพราะความใจอ่อนของกู ใจไม่ด้านพอ อริสมันพงเรืองรอง ใจไม่ด้านพอเนาะ ดูหน้าตาดูสายตาวาวอน กูก็เลยใจอ่อนอยู่ซะ เอา ไม่เกินสี่ร้อยเนาะเอาเต็มเต็มวงกลมเนาะแม่ชีเนาะ อ่ะมาพอแล้วไม่ผู้หญิงเนี่ยก็ประมาณห้าร้อยอย่างเงี้ยเนาะรวมๆกันทั้งที่ยังพวกแทงกักอยู่ อ่ะ อ่าที่จริงเนี่ย โกนหัวหมดก็ดีนะ ไม่รู้จะห่วงไว้ทำหาอะไรงอกก็งอก โอ้โห ไม่รู้จะมีความหวังหาหอกอะไร ดูแต่ละคนแล้ว ไปถ่วงล้อยังเสียศูนย์เลยพวกนี้ไม่มีอะไรแล้ว ยัง เห็นแล้วก็ตลกเลยแล้วก็ละละ มา ฮะ พอละเตรียมตัวกินข้าว โล โลหนึ่งสองสามสี่ ขอโอกาส ครูบาอาจารย์ คณะแม่ชี แล้วก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย วันนี้วันที่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ เออ หลายสิ่งหลายอย่าง อะ โลกไม่ได้วุ่นวายหรอกใจเราต่างหากที่วุ่นวายเนาะ เออ ใจที่ไม่ได้ฝึกได้หัดใจที่ฉาบทาด้วยอารมณ์ความคิดปรุงแต่ง นะ ใจที่เพลิดเพลินหลงไหลเนาะ ใจขาดสติใจที่ขาดปัญญาก็จะนำแต่ความวุ่นวายความร้อนใจมาให้ให้ตัวเราเองเนาะ เหตุเกิดที่ใจต้องดับที่ใจเนาะ ความรักความรักก็เกิดที่ใจความชังก็เกิดที่ใจเนาะ อ่ากุศลก็อยู่ตรงนี้กุศลก็อยู่ตรงนี้ ท่านบอกว่าเหตุอยู่ตรงนี้เนาะ จักรวาลภพน้อยภพใหญ่ก็อยู่ที่ใจนี่แหละ <coughs> เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปแสวงหาที่อื่น เนาะ หาที่ใจตัวเรานี่แหละเนาะหาใจถึงก็จะเห็นเหตุ เข้าถึงใจเข้าถึงศาสนา เนาะ เออ นะ อย่ามัวเพลิดเพลินหลงละเลงเนาะ ในภพในชาตินี้เนาะ เออ จงเป็นผู้ตื่นผู้ตื่นเนาะ เออ ตื่นซะเนาะ เออ อืม เดี๋ยวนี้ เออคนนี้หลงโลกหลงอารมณ์เกินไป พระพุทธเจ้าเคยพูดไว้ว่า อนาคตการอันไกลโพ้นเนาะ คำว่าดีจะไม่มีในใจของมนุษย์นี่นี่คำว่ากุศลจะไม่มีเลย สัตว์โลกจะเสพสมกันดังสัตว์เดรัจฉาน เออ พี่ชายน้องหญิงพ่อแม่ ผู้ชายกับผู้ชายผู้หญิงกับผู้หญิง ชิงฉับชิงฉับเนาะอ่าเนาะ เออ เป็นโลกแห่งของอารมณ์เป็นธาตุของอารมณ์เนาะ ไม่จบไม่สิ้น เดือดเนื้อร้อนใจเห็นกันเป็นเนื้อ เห็นกันเป็นอาหารเห็นกันหวาดระแวงกันเป็นศัตรูข้าศึก เห็นไหมไม่มีความ ไว้เนื้อเชื่อใจกันเลยมีแต่ความหวาดระแวง มีแต่ความทุกข์เดือดร้อนอยู่ตลอดเวลา เนาะ เออ เพราะฉะนั้น จิตใจ ที่เต็มไปด้วยกิเลสตัณหาราคะอันมากมายเดี๋ยวนี้ นะ อ่า ก็จะไม่สงบมิจะแสวงหาดิ้นรนนะ อ่าไม่จบไม่สิ้นหาแต่ความ อ่าความทุกข์ความไม่ดีมาเผาใจตัวเองให้เดือดร้อนอยู่ตลอดเวลา อ่าและใจนี้ยาที่รักษาใจนี้ ยาที่แก้กิเลสนี้ มีเพียงชนิดเดียวคือธรรมโอสถนะ ธรรมโอสถ เพราะฉะนั้น อ่า เมื่อเราเนี่ยเกิดเป็นมนุษย์มีโอกาสมีเวลาอย่างนี้มีโอกาสที่ดีที่เลิศอย่างนี้ ก็อย่ามัวกันนิ่งนอนใจเนาะ เออ อ่ะ รีบขนขวายหาทรัพย์ภายในเนาะ เออ อ่า มาอยู่วัดก็ให้วัดจิตวัดใจตัวเองนะ อ่า อย่าเสียผลประโยชน์ของตัวเองนะมาวัดใจตัวเองมาฝึกใจตัวเอง อ่ะพัฒนาจิตใจตัวเองพัฒนาสติปัญญาพัฒนาศีลธรรม อ่ะ ให้มีศีลธรรมคุ้มครองจิตใจซะ เนาะ ธรรมย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม เนาะ เออ นี่ โอ้โหดร้ายมาก เนาะ เห็นแล้วก็อเนจอนาถ ไม่คิดว่าจะพบจะเจอเนาะ เออ เออนี่ นะ นะ มนุษย์เนี่ยมันกินหลายอย่าง ควายมันก็กินแต่หญ้า อ่ะ สัตว์เนี่ยเนาะแต่มนุษย์เนี่ยกินทุกอย่าง เนาะ กินแม้กระทั่งปลาโลมามั่งกูว่าอยู่ในทะเลในมหาสมุทรเนาะ อ่า ไม่ใช่กินแต่ปลานั่นนะปลาวาฬมันยังกินเลยนะมนุษย์เนี่ย ใหญ่ไหม เออ ไม่ใช่กินธรรมดากินคนด้วยกันก็มีเนาะกินคนด้วยกันก็มีกินกินสารพัดกินฮะ นี่คือตัณหา เนาะ นี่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 เนาะ ไม่รู้จักพอไม่รู้จักอิ่ม อ่ะ หิวอยู่ตลอดเวลาในวิสัยของเปรตวิสัยเนาะ เออ อ่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนาะ เรามีโอกาสดีที่ได้พบพระพุทธศาสนา ได้พบศาสนา เนาะ รีบเด้อรีบเด้อรีบเด้อเนาะ อ่ะมีอะไรไหมป่าน็อต
ขอโอกาสหลวงตาครับ มีคำถามจากทางบ้านครับ ถามเรื่องการมุสาด้วยเจตนาที่ดีถือว่าผิดศีลไหมครับเช่นการโกหกผู้ร้ายเพื่อไม่ให้ไปทำร้ายผู้อื่นครับ
หลวงตา ก็อธิบายหลายครั้งแล้วอาจจะไม่ได้ฟัง เจตนาคือกรรม เอ้า เจตนาคือกรรมหมายถึงถ้าเจตนาดีอ่ะเป็นมันเป็นกุศลทั้งหมดแหละอะถ้าเจตนาไม่ดีมันก็เป็นอกุศลหรือกรรมทั้งหมดเป็นกรรมที่ไม่ดีเนาะ อ่าการโกหก ไม่ใช่มุสาทั้งหมดมันอยู่ที่เจตนา บางทีเราให้กำลังใจเขาเออ เออ เขาเรียกว่าเป็นอุบาย มุสาที่ผิดศีลคือ หลอกลวงจะพูดดีขนาดไหนอะไรเงี้ย พูดให้คนอื่นเสียหายพูดเพ้อเจ้อพูดส่อเสียด อ่ะเห็นไหม เออคำว่ามุสาวาทา อ่าเจตนาที่จะ ทำร้ายคนอื่นเบียดเบียนคนอื่นนั่นเรียกว่า ผิดศีลข้อมุสาถ้าเจตนา โอ้ยสวยเนาะ เออขนาดหน้าเหมือนปวกเลยเนาะเออ จริงไหม เออ <laughs> อันนี้ไม่ใช่มุสา เรียกว่าเป็นอุบายเพราะคนฟังก็จะยิ้มอยู่ทั้งวัน นะใช่ไหมอ่าแล้วก็รีบหนีจะให้มันยิ้มมาก เนาะ เออ ฮะ นี่เขาเรียกว่า เป็นอุบายเพื่อให้คนอื่นสบายใจก็เรียกว่าเป็นกุศลนะ เออ จริงไหม อ่าเพราะฉะนั้นเจตนาเนาะเอาเจตนาเป็นหลักเนาะ
ขอโอกาสหลวงตาครับแล้วถ้าพูด ความจริงอยู่แต่ว่าทำให้คนอื่นแบบ มีอันเป็นไปอย่างเช่นเรารู้ว่าเขาจะยอมรับความจริงไม่ได้แต่เราไปพูดให้เขาฟังเพื่อหวังว่าเขาจะ รับไม่ได้อย่างนี้นะครับหลวงตา
พระพุทธเจ้าใช้คำว่าความจริงไม่เกิดประโยชน์ท่านก็ไม่พูด เนาะ จริงไหม เออ ความจริงที่ไม่เกิดประโยชน์ เนาะ บางทีเป็นโทษนะท่านก็ไม่ให้พูดนะ สิ่งไหนพูดแล้วเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นนะนั่นแหละเขาเรียกว่าเป็นสัจธรรมนะความจริงก็ให้พูด ความจริงบางทีเนี่ยไม่เกิดประโยชน์เนาะ เออ อย่างเห็นมันหน้าเหมือนปวกอีหน้าปวกอย่างเงี้ยเห็นไหมมันอันตรายเดี๋ยวมันยิงเราด้วยจริงไหม เข้าใจไหมนี่ความจริงบางทีก็ไม่เกิดประโยชน์ก็อย่าพูดจริงไหม เออ อ่าเหมือนหลวงตาเนี่ยที่พูดความจริงเนี่ย อ่าก็รู้ว่ามันจะไม่โกรธเนาะ เอออย่างอีเปี้ยว ทำไมหน้ามึงเหมือนปวกจังว่าอย่างเงี้ยก็พูดได้อยู่นะ จริงไหมมันก็ยังยิ้มอยู่เห็นไหม เออเพราะหลวงตาพูดได้ นะแต่คนอื่นพูดไม่ได้นะ เห็นไหม เอออ่าพูดอย่างนี้เกิดประโยชน์เหมือนยกย่องมันนะ เออมันกับดีใจนะหลวงตาด่ามันเนี่ยบางคนเห็นไหม อ่าเมื่อไหร่หลวงตาไม่ด่านอนไม่หลับมันว่าต้องมานั่งให้หลวงตาด่าก่อนก็มีเห็นไหม เออนะมันอยู่ที่การหรือบุคคลเนาะเออนะ ใช่ไหม อ่าแต่มันเป็นคนดีนะเห็นไหม เออเออ นะอ่าเห็นไหม บางทีก็บอกมันรับความจริงมั่งอีดำอย่างเงี้ยเนาะเออมันก็ดำจริงๆอย่างเงี้ยเนาะเออ นะจริงไหมอ่า <laughs> โอเค
การหลวงตาครับจากคุณ ทิเคพีครับกราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะเพิ่งค้นพบตัวเองมีนิสัยหน้าไหว้หลังหลอกจะทำอย่างไรให้คลายจางคะ
อ๋อ พระพุทธเจ้าใช้ง่ายๆ ทำทางทำอันตรงกันข้าม อ่า อ่า การเอาชนะการโกหกก็คือความจริงนี่แหละ <laughs> ต่อไปกูจะพูดแต่ความจริงมันฮะ เข้าใจไหม เออ อ่าฮะ อ่ะ ยอมรับความจริงอะเนาะเออ อ่า จะเป็นคนหน้าไหว้หลังหลอกผักชีโรยหน้าเนาะบางที แต่บางทีก็ต้องใช้ผักชีนะเออมีต้องรู้จักกาลเทศะนั่นแหละเนาะเออพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนว่าให้ตรงขนาดนั้นนะอ่าต้องให้รู้จักกาลเทศะรู้จักว่าสิ่งไหนควรพูดไม่ควรพูดกาลเวลากาลเทศะว่าจะคุยกับบุคคลเช่นไรอะไรอย่างเงี้ยคนไหนสมควรแก่ทำแบบไหนจริงไหม เอออ่าถ้าถ้าอย่างหลวงตาเนี่ยบางทีเห็นดูหน้ามันก่อนก่อนจะพูดอย่างเงี้ย อ่าบางทีถ้ามาหน้ามันตึงกูก็ไม่พูดนะอีเปี้ยวอย่างเงี้ย ถ้าหน้ามันยิ้มยิ้มอย่างค่อยพูดใช่ไหมต้องดูอารมณ์ดูทางลมมันด้วยจริงไหมล่ะเออเพราะฉะนั้น <laughs> เราไม่ใช่ไปพูดสุ่มสี่สุ่มห้านะแหม มา เออเนาะต้องรู้จักด้วย <laughs> เอ้ยเนาะไปพูดสุ่มสี่สุ่มห้ามึงตายนะเนี่ยอ่ะ อ่ะ พูดความจริงเป็นสิ่งไม่ตายแต่พูดความจริงอาจจะตายได้ ขนาดนั้นเลยก็ได้ เนาะ จริงไหมอืม ฮะ
ขออีกคำถามครับหลวงตาคำถามจากคุณทรงศักดิ์ครับขอถามหลวงตาว่าดูลมแล้วขนลุกเกิดจากอะไรครับ
ปีติปีติปีติเป็นฌานสองเนาะปีติปีติโอ้แสดงว่าเริ่มแล้วล่ะเนาะอืม อ่า ปีติปีติขนลุกขนอ่ะพรณนาปีติยิ่งดีนะซาบซ่านเนี่ยเนาะ เออปีติเนี่ยมีสภาวะหลายอาการเนาะอ่าแต่ปีติแบบนี้แบบขนลุกแบบซาไปเนี่ยเขาเรียกพรณนาปีติเนาะเออเป็นฌานสองเนาะขอสาธุการอ้าวตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรัง เอวเมวะอิโตรินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตัง ตุมหังคิปเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดวรรโสยถามณีโชติระโสยถา อภิวาทนาสีริสานิจังมุทาปะจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลังสาธุ